สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหนองกี่นะคะดิฉันพรทิพย์เพชรรัตน์ค่ะ
ดิฉันรุ่งฤดีสดกลางค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนก็จะมาดำเนินรายการเยี่ยมชมหมู่บ้าน OTOP นวัตวิถีนะคะ บ้านโคกรัก
This is a preview file. For example use only.
นะคะเป็น
สระน้ำสาธารณประโยชน์นะคะ
สนามสาธารณะ
ก็ชาวบ้านของเราก็ได้มาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ส่วนตรงนี้ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอก
ใช้น้ำจากที่นี่
หงอนไก่นะคะ ซึ่งจะมีหลายสีมากเลย มีทั้งสีแดง สี เหลืองนะคะ ถ่ายรูปออกมาสวยงามมากเลยค่ะ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เราไปดู แปลงผักนะคะ ที่นี่นอกจากจะมาถ่ายรูปเช็คอินดอกไม้สวยๆนะคะ เรายังมีผักปลอดสารพิษนะคะ ที่อยู่ ให้ท่าน ชมแล้วก็ซื้อได้เลยนะคะ ปึ๊บก็ตัดคอออกก่อนเนาะพอเราเดินก็ตัดแป๊บนึง
อะไร
เดี๋ยวเราไปเดินเยี่ยมชมแปลงผักกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะคะ ซึ่งจะเห็นว่าทางเข้าเนี่ยมันเป็นอะไรนะพี่ไก่ เป็นรูปไทรใช่ไหมไทรใหญ่
เป็น ใจนะคะ
This is a preview file. For example use only.
เอ้ยไม่ต้องพูดหรอก
ฮะ
จะถือกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศโดยรอบของแปลงผักเรานะคะ ซึ่งเราก็จะมีการแบ่งพื้นที่ออกเป็นสัดส่วนนะคะ ก็จะมีโซน A B C D E อย่างนี้ใช่ไหมคะ
จ้า จ้า
ค่ะ เดี๋ยวให้คุณป้าพาเราไปเลยค่ะ เราจะไปดูโซนไหนก่อนดีเนาะ
กำลังเพาะขยายเนาะเราจะปลูกแบบคือสลับกันใช่ไหมคะให้ออกผลผลิตได้ตลอดทั้งปีเนาะ
ได้ ค่ะ
มีการบริหารจัดการ อันนี้คุณแม่จะพาไปเก็บดู สลัดนะคะ
ป้าจูจองไว้ทั้งหมด สงสัยจะได้มั้งป้าธกส
ป้าไหน
มาประชุมสงสัยหมดก่อนป้าจูแน่
ป้าจู OTOP
สลัดแปลงนี้นะคะ
จ้า
มีคนจองแล้วนะคะ
จ้ามีคนจอง
มีจองนะคะนี่
เพราะว่าตอนนี้มันมีแค่นี้ที่ว่าพอเก็บแล้วนะ
ขายยังไงคะเนี่ย
นอกจากนั้นมันก็มีแต่น้อยๆอยู่ โลละ60 บาทกับสวนจ้ะ
ผักกาดนะคะ โลละ60 บาทนะคะ
เออสลัดสลัดจ้า
ผักสลัด
สลัดผักสลัดนะคะ โลละ60 บาทนะคะ
โอ้เป็นสลัดที่ปลอดสารพิษใช่ไหมคะเราไม่ได้
จ้าจ้า
ค่ะ พัฒนาชุมชนอำเภอหนองกี่นะคะ พวกเราสองคนนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณป้าดอกไม้นะคะที่พาเราเยี่ยมชมบรรยากาศของหมู่บ้านชุมชนท่องเที่ยว
จ้าค่ะ
OTOP นวัตวิถีบ้านโคกรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปต้นดอกงอนไก่นะคะ แล้วก็แปลงผัก
แล้วก็ให้เยี่ยมชมผักสลัดนะคะ ซึ่งมีออเดอร์ตลอดนะคะ
ผักของเราจะไม่ทันขายนะคะเพราะไม่ทันลูกค้านะคะ
ไม่ทันลูกค้าค่ะไม่ทันลูกค้า
เพราะว่า มีออเดอร์เยอะ
ออเดอร์เยอะค่ะตอนนี้
เนาะ ออเดอร์เยอะนะคะ ถ้า ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้เลยนะคะ
จ้า
ทางเพจของหมู่บ้านท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีบ้านโคกรักนะคะ หรือไม่ก็ติดต่อมาที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหนองกี่ก็ได้นะคะ
จ้า
เดี๋ยวเราจะประสานงานให้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ สุดท้ายนะคะ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ
จ้า